สั้นเรื่อง ของไม่ตรงปก ไปรับชมกันเลยค่ะ จะเป็นยังไงงั้นไปรับชมกันเลย ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กด Subscribe ด้วยนะ ถ้ากดหมดแล้วไปรับชมกันเลยจ้า แม่ขา อะไรจะรู้ หนูอยากสั่งของอยู่ดีๆก็อยากสั่งของขึ้นมาเลยอะแม่ แล้วหนูอยากสั่งอะไรล่ะจ๊ะ หนูอยากสั่งเกม บันไดงูอะค่ะ แล้วหนูล่ะจ๊ะผมอยาก สั่งเกมเศรษฐีอะครับจะได้คิดเลขได้ด้วย แต่แม่อยากได้ ขาตั้งกล้องใหม่อะจ๊ะ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ซื้อแอป Shopee ละกันนะ หนูอยากสั่งเกมเศรษฐีแบบไหน มีหลายลายให้เลือกเลยนะ มีลายสวนสนุกมีลายสวนน้ำมีลายคิตตี้มีลายโดราเอมอนมีทุกอย่างเลย หนูอยากได้ลายสวนสนุกค่ะ สวนสนุกสี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะ อ่ะ กดสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ว หนูอยากได้เกมลูกเต๋าใช่ไหมครับ ใช่ครับ เอ๊ะคนละคนสิหนูอยากได้เกมลูกเต๋า อือหือแม่จำผิด เกมเศรษฐียังไง สวนสนุกนะครับ แล้วลูกเต๋าล่ะ บันไดงูโอ้ยแม่สับสน อืมมีกี่ลายคะ ดูก่อน ด้านหลังมันก็จะเป็นตึก ป่าอะไรอย่างเงี้ยมีสองอย่างเอง ป่าก็ได้ค่ะ ป่าห้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะ อ่ะแม่กดสั่งเรียบร้อยเดี๋ยวแม่ดูของแม่ก่อนละกันนะ ชึบ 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 อืมสั่งเรียบร้อยก็ตั้งกล้องดีมากตั้งหนึ่งร้อยสิบห้าบาท แค่นี้ก็เราก็รอของมาส่งได้เลยจ้า แม่สั่งเซ็นชื่อเรียบร้อยแล้วชำระเงินเรียบร้อย รอไปจ้ะ แต่สินค้าทั้งหมดที่เราซื้อมานำเข้าจากไทยเลยเร็วสะดวกรวดเร็วมาก พรุ่งนี้ก็มาแล้ว ไป ไปอาบน้ำกินข้าวนอนดีกว่า จะได้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆ มา อืม นี่ก็วันที่สองแล้วนะ จะมาส่งหรือยังเนี่ย รอดีกว่า โอ้ย ร้อน เจ้านายก็สั่ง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  แต่ฉันไม่รู้นะว่าข้างในกล่องคืออะไร วันนี้ต้องไปส่งของให้บ้านเลขที่ เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าสามเก้า แล้วก็บลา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  ไป เริ่มจากที่แรกก่อนเลย โอ๊ย เฮ้ย พัสดุเกือบตก ต้องขับเบาๆ เบาๆ ที่จะเราจะทำได้ เบาแบบโคตรเบา เฮ้ย กล่องนี้จะตกอยู่แล้ว นี่ได้ละได้ละ อืม นี่ โอเค กดกริ่งก่อน ติ้งตอง ไม่มีใครอยู่ ไปบ้านต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อไปบ้าน ห้าเก้าแปด อยากโครงเครงเสียนี่เป็นแก้วด้วย เหนื่อย กริ่งอยู่ในบ้านนี้ โอ้โห อยู่ตั้งไกล กริ๊งตอง ติ้งตอง ไปบ้านหลังต่อไปกันเลย บ้านต่อไป อันนี้ขับเร็ว อุ๊ย เมื่อกี้ฉันชนอะไร ต่อไปบ้านหลังนี้แน่ๆ ไม่มีคนอยู่แต่เขาเล่นเกมอยู่ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน เอาแบบไม่ต้องกดกิ่งดีกว่า บ้านนี้สั่งสามกล่อง เอ๊ะ สองกล่องสิ บ้านนี้สั่งแค่สองกล่อง โอเค เขาเล่นเกมอยู่อย่างสบายใจ เหลืออีกสามกล่องก็จะเป็นของบ้านหลังนี้ เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าสามเก้า เป็นอะไรก็ไม่รู้ สั่งเยอะชะมัดเลย ไหนขอแอบย่องย่องมองมองสิ โอเค มีคนอยู่ มา ติ้งตอง ติงตัง มีใครอยู่บ้านไหมครับ เอ๊ะของน่าจะมาแล้ว ส่งเร็วทันใจเลยจริงๆ มาแล้วค่ะ ไหนล่ะคะของ ว้าว สามกล่องครบครัน แต่ว่าทำไมมันกล่องเล็กขนาดเนี้ย กล่องเท่ากันทุกอันเลยอ่ะ มันคืออะไรเหรอคะ เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมเป็นแค่คนส่งของ อ๋อค่ะ เดี๋ยวขอเอาเข้าบ้านก่อนนะคะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอันนี้คืออะไร นี่ไงเกมเศรษฐีของใคร ของหนูนี่ อันนี้ขาตั้งกล้องของแม่ อันนี้ เอ๊ะ อันนี้ของแม่สิ อันนี้เกมบันไดงูของหนู มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เย่เย่เย่ได้ตรงปกด้วย โอ้เหลือของแม่คนเดียวแล้วสินะ ชิบชิบชิบ นี่อะไรอะค่ะ ตั้งกล้องอะไรอะ ทำไมของแม่ได้อย่างเงี้ย แม่ก็วางไม่ได้อีกอะ เขาบอกว่า ใช้ไว้สำหรับวางโทรศัพท์ iPad ก็ไม่ได้ โอ้โห แม่จะซื้อมาทำไมเนี่ย ไม่ตรงปกเลย ทำไมพวกหนูได้ตรงปกกันน่ะ ทำไมของแม่คนเดียวที่ไม่ได้ตรงปก แล้วแม่จะเอาอะไรถ่ายรูป เดี๋ยวทริปนี้เราก็จะไปเที่ยวกันแล้ว โอ้ยแม่ขี้เกียจถือ มันเมื่อย เฮ้ย ผู้ผลิตนะผู้ผลิต ถ้าเกิดฉันสั่งแล้วไม่ตรงปกอีกรอบฉันจะไม่สั่งอีกแล้ว เฮ้ย แม่ค่ะ ที่ Shopee อ่ะ มีโปรโมชั่น ลดราคาเดือนนี้เลยนะคะแม่ แม่จะสั่งอะไรดีคะ ฮะ แม่ก็จะสั่งไม่ตรงปกอีกนะสิลูกแม่ไม่สั่งแล้ว จริงเหรอคะ เห็นแม่ชอบสั่งเยอะมากเลย อย่าเอาความจริงไปพูดสิ เบาเฮ้ย เฮ้ยแตก ไปดีกว่า สั่งต่อ เอาแล้ว Shopee เอา Lazada ดีกว่า เว้ย ดูไลฟ์สดดีกว่า เว้ย ลูกนี่ชอบเอาความจริงไปพูดจริงๆ เหนื่อย เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Wawa ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน เย้ บาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ใครเคยสั่งของแล้วไม่เคยตรงปกบ้างยกมือ <laughs>